ทุกคนจะเห็นบ่นี่คล้ายๆกับถ่านไฟเลยเนาะแต่มันเป็นดินทรายเลยทุกคนเนาะแต่เป็นสีดำอันนี้มันหินทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นบ่มันจะเป็นแบบปะการังเนาะลำนี้คือกันเนาะเขาก็จะมีต่อใหม่ออกมา What are you doing here? Fishing?
I'm waiting my husband fishing.
Oh, your husband? Hello. สบายดีทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับทริปไอโกเดี๋ยวนี้ขอยเดินทางมาฮอดอยู่ที่ Lombok เป็นเกาะหนึ่งเนาะอยู่ประเทศมาอ่าอินโดนีเซีย อยู่ใกล้ๆกับเกาะบาหลีนี่แหละเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้ข้อยก็อยู่ที่โรงแรมเนาะเพราะว่าข้อยเดินทางมาตอนเช้าแล้วก็มาฮอดอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเครื่องเอาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้อยพักอยู่ที่เป็นรีสอร์ทของอ่ากันตามารันเนาะซึ่งข้อยมักหลายเนาะเพราะว่านี่แหละคือทุกคนเห็นวิวนี่แหละทางหลังงามหลายเนาะเพราะว่ามันอยู่ติดติดกับแคมป์ทะเลเลยอ่าทางหลังแล้วก็มีสระลอยน้ำให้ลอยเนาะแต่ขอสิพาบรรยากาศให้ทุกคนเห็นคร่าวๆก่อนอยู่เขตอ้อมข้างๆนี่เนาะมีดอกไม้แล้วก็เป็นดอกจำปาเนาะนี่เนาะบรรยากาศดีหลายทุกคนเดี๋ยวนี้แต่ว่าค่อนข้างจะมืดนิดนึงเพราะว่าเบิ่งคือฝนสิตกนี่แหละเนาะแต่บ่เป็นหยังเดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆอยู่ที่รีสอร์ทแห่งนี้ก่อน เพื่อไผหากเนาะสนใจอยากมาพักผ่อนหรือว่าอ่าบางคนก็เห็นบางคู่มาฮันนีมูนเนาะอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าสถานที่ที่ว่าเหมาะแก่การฮันนีมูนเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่า private แล้วก็บรรยากาศดีห้องหรูหราเนาะอลังการหลายเนาะโอเค เอาเป็นว่าตอนนี้ข้อยสิพาทุกคนเนาะเลาะเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆนี่เนาะว่าอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นี้มีบ่อนใดแหน่ที่น่าสนใจเนาะก่อนที่ข้อยจะไปกินข้าวแลงเนาะประมาณหกโมงปลายนิดนึงข้อยก็สิเข้าไปกินข้าวแล้วโอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆนี่กันเลย นี่ทุกคนแต่ข้อยก็สิย่างแฮงบ่ได้เนาะข้อยย้านมันมื่นอยู่แต่ละบ่อนอยู่หน้าห้องเลยเนาะมันก็จะมีสระน้ำนี่น้ำก็ถือว่าเย็นแล้วก็ใสดีเนาะทุกคน เดี๋ยวข้อยสิย่างลงไปเบื้องเอิ้นว่าหยังก็แคมป์ทะเลเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดเห็นบ่ทุกคนแต่ละห้องอยู่หน้าห้องมันจะมีสระลอยน้ำให้เลยเนาะโอ้เจ๋งเจ๋งแต่ในใจข้อยข้อยอยากไปลอยพู้นแหละเนาะอยู่ข้างด้านลุ่มพู้นเนาะอยากให้ทุกคนได้เห็นบ่ฮู้ว่าในกล้องมันสิมันสิงามคือเห็นตัวจริงบ่ทุกคน บรรยากาศ เห็นบ่อยากค่อนข้างอยากมืดๆนิดนึงเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่ามันคือฝนสิตกนี่ทุกคนเนาะแต่ข้อยว่าดีเดะเพราะว่าคันอากาศมันอ่าแดดแรงก็มันก็สิร้อนแม่นบ่แต่ว่าสำหรับตอนนี้ข้อยว่าถือว่าดีเลยเนาะเพราะว่าตอนแลงมาก็ประมาณอ่าเดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงปลายครับเอ่อก็หกโมงยังเลยเนาะฮัลโหลอันนี้แม่น security เนาะเพิ่นยามพาทุกคนย่างลงมาอยู่ที่หาดทรายล่ะ อยู่หันมันก็จะมีเปลให้เฮานั่งทุกคน เห็นบ่เป็นเปลให้นักให้แขกที่มาพักอยู่นี่แหละนั่งเนาะ กว้างกว้างเติบเนาะเป็นหาดอยู่อยู่อยู่รีสอร์ทแห่งนี้นะแต่สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือนี่เนาะ ทุกคนจะเห็นบ่นี่ มันเป็นเขาเอิ้นว่าหยังก็ หาดทรายนะมันจะเป็นขีดดำเนาะเป็นถ่านคล้ายๆกับถ่านไฟเลยเนาะแต่มันเป็นดินทรายเลยทุกคนเนาะที่ข้อยถามเขาแล้วเนาะเขาบอกว่าสาเหตุที่มันเป็นสีดำนี่ย้อนว่า มันเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังก็ภูเขาไฟนะอยู่นี่นะที่มันยังปะทุอยู่หั่นนะแล้วมันเลยพัดเข้ามานี่เนาะ โอเค แต่ก็ดีเนาะก็ถือว่า เป็นงามอีกในอีกแบบรูปแบบหนึ่งเนาะสีดำแต่ข้อยคิดว่ามันอาจจะบ่เป็นอันตรายหยังเนาะ ข้อยก็บ่แน่ใจเด้อทุกคนเนาะแต่เห็นคนลงลงลอยอยู่เด้เห็นบ่ทุกคนอยู่พุ่นเนาะแล้วข้อยสิย่างไปให้ทุกคนเห็นเนาะว่าบรรยากาศ คนที่เขาลอยเล่นอยู่นั่นเป็นจั่งใดเออส่วนตัวข้อยเองบางเทื่อมื้ออื่นข้อยก็อาจจะลงมาลอยนี่ให้เนาะโอเคแต่ตอนนี้สิพาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆก่อน เปิดยาวเลยนะมื้อนี้ข้อยสิเปิดกล้องยาวเลยนะทุกคนเนาะอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศ อ่าหาดทรายอยู่ที่เกาะ Lombok เนาะอยู่ประเทศอินโดนีเซียว่าเป็นจั่งใด มันจะเป็นจัง โอ้ ก็ถือว่าโอเคทุกคนเนาะเพราะว่าทางเบื้องหน้าก็จะเป็นหาดทราย เห็นบ่ บรรยากาศดีบรรยากาศดียามแลงเสียดายแต่มื้อนี้อากาศมัน อ่าค่อนข้างจะมืดหน่อยหนึ่งโอเคบ่เป็นหยัง ย่างต่อไปพุ่น อยู่เทิงก็จะเป็นสระใหญ่แต่ว่าคนเขาก็จะมาลอยน้ำอยู่ต่างประเทศ โอเคเข้าไปทางหน้าพุ่นก่อนซะ โอเคความมีคนลอยน้ำอยู่หั่นเนาะทุกคนเห็นบ่อยู่ใกล้พุ่นน่ะเดี๋ยวขอยสิย่างไปเนาะ แต่ก่อนสิไปอยากให้ทุกคนมาเห็นนี่ก่อน อันนี้ข้อยบ่ฮู้ว่ามันหยังโอ้โอ้โตๆ เกือบเกือบ อันนี้มันหินทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นบ่ มันจะเป็นแบบปะการังเนาะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนย่างไป เอ้ย <laughs> ย่างไปทาง บอนเขาดินอ่า surfing เนาะเขาเอิ้นเนาะโต้คลื่นนะ อันนี้ทุกคนสังเกตเห็นบ่เวลาเราไป เที่ยวทะเลนะ เขาจะเห็นต้นอันนี้นะ ข้อยเห็นเกือบว่าทุกบ่อนเลยแหละ ข้อยบ่ฮู้ว่าต้นมันเขาเอิ้นชื่อหยังอันนี้นะ ผู้ใดฮู้ก็สามารถ คอมเมนต์มาเนาะอยู่กล่องคลิปนี่แหละ เพราะว่าปีก่อนนี่ข้อยไปอ่าข้อยบ่ฮู้ว่าอยู่แขวงใดของอันนั้น ของมาเลเซียเนาะข้อยไป เที่ยวทะเล หาดแบบนี้แหละก็มีต้นนี้นำเนาะ บรรยากาศยามแลง ออกมาย่างเลาะดินคนเดียว บรรยากาศดีนะทุกคนเนาะ แต่ถ้ามีคนมาย่างนำนี่ก็คือสิดีกว่านี้ <laughs> หมายถึงหมู่นะเออ เออบางคนเขาก็มาเป็นคู่เนาะมากับแฟนเขาเจ้าหรือว่ามากับ นี่แหละเป็นหมู่กันนี่แหละย่างที่ข้อยฮู้มาเนาะข้อมูลอยู่ที่เกาะ Lombok นี่นะขี่เรือก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะไปบาหลีสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ๆเนาะ Lombok นี่นะมันเป็นเกาะหนึ่งเนาะ ซึ่งเป็นเกาะอยู่ที่ประเทศมาเลเซียอ่าที่อยู่ประเทศอินโดนีเซีย เขาให้นามว่าเป็นเกาะแห่ง สิว่าจั่งใดภาษาอังกฤษเขาบอกว่า Land of อ่า Thousand Mosque เนาะ Mosque ก็คือ มัสยิดเนาะประชาชนอยู่นี่